สวัสดีครับผมวันนี้ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับวันนี้ผมพามาชม Nissan Navara นะครับคันนี้นะครับวันก่อนหน้านี้นะครับผมลงคลิปไปว่าใส่ล้อกับยางนะครับวันนี้ลูกค้าบอกว่าอยากจัดทรง หน้าสัก หนึ่งจุดห้า นิ้วหลัง สอง นิ้วนะครับ กับยางล้อทรงเดิมเซตเดิมนะครับลองดูว่าสวยขนาดไหนนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมว่าใช้กี่นิ้วมือสอดนะครับตอนนี้ให้ชมสเต็ปรอบคันก่อนเลยนะครับกับล้อขอบ สิบแปด กว้าง แปดจุดห้า ออฟ สามสิบ นะครับ หน้านิ้วครึ่งนะครับหน้าที่เราเห็นเนี่ยความสูงนิ้วลงเตี้ยลงนิ้วครึ่งนะครับด้านหลังสองนิ้วนะครับ กับยางสองห้าห้า ห้าห้า สิบแปดนะครับผม ล้อจะเป็นสีดำเงานะครับ ล้อ แปดจุดห้า ออฟ สามสิบ นะครับกับ ยาง ห้าห้า ล้อจะล้นประมาณนี้นะครับ คือล้นอ่ะล้นแน่นอนนะครับ อยู่ประมาณ นิ้วครึ่งสองนิ้วประมาณนี้ไม่เกินนี้แหละคือล้นคือตัวนี้หุบที่สุดในรุ่นที่ผมมีแล้ว อ่า ประมาณนี้นะครับในส่วนของการล้นของล้อนะครับแล้วก็ตัวโหลดนะครับจะเป็นการโหลดแบบ ชุดกล่องโหลดนะครับนี่กล่องสองนิ้วสาแหรกใหม่นะครับเปลี่ยนยกชุดยกเซตเลยนะครับ โหลดสองนิ้วนะครับ จะทำให้มีความสูงที่ต่ำลงมาประมาณสองนิ้วนะครับ เออ ทำให้รถเตี้ยลงมาสองนิ้วจะดูว่ากี่นิ้วมือสอด ห้าหกประมาณหกนิ้วมือนะครับตอนนี้อยู่ที่หกนิ้วมือนะครับผมกับยางสองห้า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 นะ นี่ในส่วนของด้านหลังนะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านหน้าเดี๋ยวผมจะลองนิ้วมือสอดดูอันนี้ลงมา หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับเป็นตัวสตัดปรับเกลียวนะ ห้านิ้วอ่ะ ต่างกันอยู่หนึ่งนิ้วนะครับอันนี้ห้านิ้ว ห้านิ้วข้างหลังหกนิ้ว แต่ห้านิ้วแบบคับๆนะไม่หลวมนะแบบคับๆเลยนะห้านิ้วนะครับ เป็นชุดสตัดปรับเกลียวมองไม่เห็นใช่ไหมนั่นไง ซูมซูมนี่ อ่าประมาณนี้นะครับแล้วก็ล้อด้านหน้าจะล้นประมาณนี้ ด้านหน้ากับด้านหลังล้นด้านหน้าหุบกว่านะอยู่ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง นิ้วหนึ่งนิ้วครึ่งประมาณนี้นะครับในส่วนของด้านหน้า ทรงสวยมากๆนะครับคันนี้ก่อนหน้านี้คือโหลดตัวสูงมาเลยนะผมน่าจะ มีคลิปเดิมๆคันนี้อยู่นะครับที่เป็นล้ออย่างเดียวล้อกับยางนะครับเดี๋ยวพาไปดูล้อกับยางใกล้ๆดีกว่าไป มาต่อกันที่ตัวล้อนะครับ ตัวนี้ล้อ จะเป็น ที อี สามเจ็ด ก้านตรงนะครับ ก้านตรงก็หมายความว่าก้านมันจะตรงแต่มีมิติที่ยกนิดนิดนึงนะครับ เป็นสีดำเงานะครับ ตัวนี้เป็นหยอดแดงนะครับ ดำเงาหยอดแดงนะครับ ก้านมันจะยกนิดๆนะครับ นี่นะครับ เป็นงาน Yusta นะครับผมกับ แปดจุดห้า ออฟ สามสิบ นะครับ มีปั๊มนะครับ Yusta นะครับ แล้วก็ขอบจะเป็นขอบ ออฟเซ็ตอยู่ประมาณนิ้วครึ่งนะครับ เลเซอร์แดงเขียนว่า Yusta นะครับ Yusta Racing นะครับ แล้วด้วยยาง ไทย Leao นะครับผม ตัวนี้เป็น สองห้าห้า ห้าห้า สิบแปด นะครับ เป็นรุ่น Thunder Thunder นะครับ Thunder หนึ่งร้อย นะครับ ดอกยางก็จะเป็นลาย นิโตะนะครับ ลายเดียวกับนิโตะเลยนะครับ ตัวนี้ ล้อพร้อมยางชุดนี้อยู่ สองหมื่นสามพัน บาทนะครับ ล้อพร้อมยางชุดนี้อยู่ที่ สองหมื่นสามพัน บาท จะได้สเต็ปนี้แล้วก็ล้อ ล้นประมาณนี้นะครับ ชุดโหลดด้านหน้าและหลังรวมกัน สามพันห้าร้อย บาทนะครับ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ โหลดหน้าหลัง สามพันห้าร้อย บาทนะครับ การยกนิดนิดนึง ยางอมหน่อยๆ สวยๆนะครับ แต่ถ้าซื้อล้อพร้อมยางแล้วผมจะโหลดเหลือแค่ สามพัน ถ้วนนะ ลดไปอีกนะ ประมาณนี้นะครับ ล้อพร้อมยางพร้อมโหลดจบที่ สองหมื่นหกพัน นะครับ โอเค เอาไว้เป็นหนึ่งตัวเลือกและแนวทางในการแต่ง Nissan Navara ตัวเตี้ยนะครับ ก็ลองดูไว้เป็นแนวทางแล้วกันนะครับสำหรับใครที่มองหาสไตล์แบบนี้อยู่นะครับ มีรูปภาพท้ายคลิปเยอะเลยนะครับ ลองดูจากคลิปนี้เลยนะครับ ศูนย์เก้าสี่ นะครับ เบอร์โทรผมเลย ห้าสี่ศูนย์ เก้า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  ไม่ค่อยได้เจอคันสีน้ำเงินนะครับ แล้วกับล้อสีดำเนี่ยเจอน้อยมาก ส่วนมากก็จะเป็นล้อลายเวล ล้อลายสีน้ำตาลอะไรเงี้ย โอเค สวยๆ สวัสดีครับ นครทรัพย์นะครับ